ว้าว เย้
โอ้โห
นี่คือเกมโชว์มหาชนที่กระหน่ำแจกที่สุดในประเทศไทย
The Price is Right Thailand ราคาพารวย
ราคาพารว ย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะตอนนี้เรากำลังก้าวสู่ปีที่
โอ้
4 แล้วนะครับ
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาดูสถิติกันหน่อย
ค่ะ ยังไงคะนะคะ
เราถ่ายทำออกอากาศมา 619 เทปนะฮะ
โอ้โห
เราแจกรางวัลเฉพาะรถยนต์นะฮะ
ค่ะ
33 คันแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวก่อนถ้าคิดแบบตรงๆนะคันละ 500,000 บาทต่ำๆนี่มี 16-17 ล้านบาทเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ยังไม่รวมอย่างอื่นนะฮะเครื่องไฟฟ้าเงินสดทองคำอะไรมากมายมอเตอร์ไซค์นี่ยังไม่นับเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โห ขนลุกมากๆค่ะ
และที่สำคัญเข้าสู่ปีที่ 4 แบบนี้นะฮะความพิเศษปกติ 1 เทปออกอากาศ
ค่ะ
เรามีกัน 4 เกม
ถูกค่ะ
ในปีนี้นะฮะ 2562 เพิ่มเป็น 6 เกมไปเล
โอ้โห
ย หมุนวงล้อเคยหมุนทีเดียว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะฮะหมุนกัน 3 ครั้งเลย
ว้าว
เรียกว่าลงร้อยแจกหมื่นลงร้อยแจกหมื่น
โอ้โห นี่
ฮะ
คุณคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เราเปิดซีซั่นการเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วฉะนั้นในรอบวงล้อนำโชค
ฮะ ฮะ
รอบแจ็คพอตนี้นะคะถ้าหมุนลง 100 รับรถคันนี้กลับบ้านไปเลย
ตอนนั้นในรอบแจ็คพอตวงล้อนำโชค
เย้ โอ้โห
กันและอุ้ยดวลกันคนละ1ครั้งเท่านั้น
ค่ะ
คะแนนมากที่สุดเข้ารอบแจ็คพอตแต่ถ้าเกิดลง100เป๊ะนะครับรับไปเลยเงินสด 10,000 บาทเอาล่ะเพราะนั้นกันจัดเลย
เท่าไหร่จ๊ะ เขาใช้ความโชคดีนั้นหมดไปหรือยังหมดไปหรือยัง โอ้โห
เอาแล้ว35ครับ
มาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้มาตรงนี้
อุ้ย 35ถือว่าไม่มากแต่อย่าประมาทนะครับน้อยกว่า35ก็มีนะฮะโอเคมา
อ่ะส่งใจเชียร์คุณอุ้ยหน่อยจ้า อ่าฮะอ่าฮะ
โอเค ตอนนี้รอบแจ็คพอตเป็นของอุ้ยแล้วนะฮะแต่ว่าถึงเวลาที่เรารอคอยเดี๋ยวคุณสองคนจะผลัดกันหมุนคนละ1ครั้งเท่านั้นใครก็ตามที่ลง100เป๊ะรับไปเลยฮะ
ค่ะ
Toyota Fortuner 1ครั้งเท่านั้นต้องเกิน1รอบนะฮะจัดเลย
มาส่งใจให้ค่ะคุณอุ้ยโชคดีค่ะ100ไหมจ๊ะ รถคันนี้มูลค่ากว่า 1,500,000 บาทจะเป็นของคุณอุ้ยหรือเปล่านะคะ
โอ้โห
แหม่
ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ไม่ใช่ซะแล้ว
โอเคอ่ะแต่อย่างน้อยๆคุณก็ได้ลุ้นรอบแจ็คพอตนะฮะ
คุณยืนสวยๆตรงนี้ก่อนนะคะคุณอุ้ย
ทีเดียวเท่านั้นกันทีเดียวเท่านั้น ต้องเกิน1รอบนะฮะลง100เป๊ะคุณรับเลย Toyota Fortuner นี่ประมาณ1.5 ล้านนะมา
กันสู้คุณกันสู้
ใส่เต็มที่เลย
100ไหมคะ ใส่เต็ม100ไหม ไปได้ไหม
มาไหมทัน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 ไหมโอ้โหไม่ทันโอเคกันครับขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับ
ขอบคุณกันค่ะ
เอาละอุ้ยมาแล้วครับ
มาคุณอุ้ย
รอบแจ็คพอตเป็นของเธอแล้วครับมาเล